มาลูกมา เอา จนเมื่อยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องมานี่กัน นักล่าสายอีสานเฮากะ พาพ่อแม่พี่น้องมาสัมผัส บรรยากาศริมห้วยเนาะครับเนาะกับการตกปลาหน้าดิน มานี้เฮากะมาตี ปลาใหญ่กันเนาะครับเนาะปลาสวาย วันนี้มีมาอยู่2ชุดอีกชุดหนึ่งก็อยู่ฝั่งพุ่นครับ อีกชุดหนึ่งคือชุดที่เฮาเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ มื้อนี้การเดินทางของเฮาก็มากับผู้เก่าเองนะครับเนาะนายช่างติ่งเนาะครับเนาะ ขาดบ่าววันชัยอีกคนหนึ่งบ่าววันชัยไม่สบาย ซ้อมกีฬาปวดขาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ ไปลองค่อยลุ้นค่อยชมเบิ่ง กับการตกปลา สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกีฬาตกปลานักกีฬาตกปลาเนาะหาอยู่หากินตามภาษาพื้นบ้านอีสานมันเฮา กับบรรยากาศที่เฮานะครับเนาะไปติดตามรับชม ว่าจะเป็นแบบใดมาจังใดไปจังใดเนาะครับเนาะ โอเคครับผม รอแป๊บนึง เอาแล้วทำงานเดี๋ยว ทำงานเดี๋ยว ทำงานเดี๋ยวลงมา ลงมาลงมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เอามาอีกแล้วครับ คันเดิม เอา สวยนะ เหนื่อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคโอเค
แล้วครับพี่น้อง
กำลังมัดกันอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย แขนเมื่อยแขนล้าเบิด พ่อพี่น้องเอ้ย
อีกนะ
ใจเย็นเข้ามาเข้ามาลูกเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไป ทุลักทุเลครับโอ้ย จนเมื่อยครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นไง โอ้พักก่อนพักก่อน ไม่ไหวเหนื่อย มันเหม็นเนี่ย พูดตักจังไหนมาเมื่อยกว่า
เนี่ย
แขนข่อยลอยเบิด
ได้ลุ้นเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอา เข้ามาเข้ามา เข้ามา ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เออ ไป เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย โอ้ มื่นลมครับพี่น้อง มื่นลม ลื่นลมครับ แต่ฟังมันลื่นแล้ว โอ้ยเกือบครับเกือบต่อไหม เบ้านะลื่นลมครับเอาว่าเป็นยังผัดเลยจริง เอาพ่อแม่พี่น้อง มีตลกเฮฮากันก็ว่ากันไปเนาะ
ที่มันไปฮอดอยู่
มาเลยเข้ามาเลย เข้ามาอยู่ปะ ค่อยๆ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 หมุนหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนมาเลย เดี๋ยวลงมานำ ดึงไปเรื่อยดึงไป ค่อยๆปล่อยเบรกออกปล่อยเบรกอีกนิดนึง ปล่อยเบรกออกปล่อยเบรกออก เอา เดี๋ยวนะ เอา นี่เข้าตัวที่สาม ตัวที่สามแล้วนี่เนาะโอ้ย
มันคาโตมันไปเกี่ยวกับ
เขา โอ้มันไปเกี่ยวกับไอ้
ต่อ
โอ้ยนึกว่าสิบ่อยู่ นึกว่าจะบ่อยู่ เอาครับ นึกว่าจะบ่อยู่เนาะตัวนี้ เอา ผลงานของนายช่างเรา
ไม่
เบ็ดหมากใหญ่บ่หรือหมากน้อย
ไม่
<laughs> คืออยู่เสยวะ อยู่เสยวะนี่
มันเข้ากามเด้ มันเข้าเคิก
โอ้แสดงว่าตอนนั้นมันค่ากอหญ้าเนาะ
มันบ่ดีน นี่
โอเค อ่ะสูตรเหยื่อเรา สูตรเหยื่อเรา ทำงานอยู่วันนี้
น้ำหนักแบบ
เหยื่อเราทำงานอยู่วันนี้เหยื่อเรา
น้ำหนักเลย น้ำหนัก
มาอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะค่อยๆใจเย็น มีการสู้กันในงานนี้ การสู้กันงาน โอเคจับหัว มีการสู้กันละงานนี้โอ้โห ไป เอาทำงานอีกแล้วโอ้ย สู้ของใหญ่เพื่อน สู้ของใหญ่ งานนี้นายช่างปวดแขน โอ้ย น้องเอ้ย
รู้เลย
โอ้โห
มันมาอย่างไร
เอาครับ เมื่อยแอกแรกครับ เดี๋ยว ให้นายช่าง ให้นายช่างนั่งพักก่อนมาเนี่ยโอ้ นี่ครับ
ย่อให้เบิ่ง
เอา อย่าเพิ่งเข้าใกล้เด้อเอาเบ็ดออกได้ปะ ออกได้ปะ เอาสูตรเหยื่อที่เฮาก็ได้ผลเนาะครับเนาะ สูตรเหยื่อของที่เฮา กับการตกปลาหน้าดินเอานักล่าสายอีสาน ที่เฮาคอยติดตามไปเบิ่งเนาะ ว่าจะออกมาในรูปแบบใด มันนี้ก็สูตรเหยื่อเฮา ทำงาน เหยื่อเฮาก็ทำงานอยู่มัน วางไว้ก็ได้ ยังโอ้ยมันหลอดตอนเนาะ หลอดไตเอา เอาตีที <laughs> เอายก หน่อย ยกมา โอ้ โอ้โย เอาครับ นี่ครับเนาะ ฝีมือเดี๋ยวนะ
ไงก็มูครับ
ปิดไฟก่อน โอ้โห นี่แหละครับ เอา นักล่าสายอีสานเราวันนี้ ทำแต้มมาตัวนี้จะรู้สึกว่า โอเคอยู่ครับ มาอีกแล้ว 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 มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยว ซ่อนเข้าไปซ่อนเข้าไป ซ่อนเข้าไป เดี๋ยว ให้มันตัก โอเคลากขึ้นลาก นั่นนะจับมานะ อึ๊บ เทเกือบออกน้ำจากเกือบบูทก่อน เทน้ำออกจากเกือบบูท โอ้ยอะไรวะเนี่ย ลองเบิ่งที่บ่เนี่ย มันกินหมองไหนวะ ฮะ มันกินหมองไหนวะ
โอเค
บ่หลุดจังวะเนาะ มันเมื่อยเพราะมันเนาะ ติดกามเทิงเลย
โอ้ยเหลืออยู่หน่อยๆนึง
เหลืออยู่นิดเดียว
เฮ้ยมันบ่หน่อยใช่ไหม มัน ทั้งใต้มันพี่
โอ้
นี่ดิ
นี่
นี่
ติดตรงนี้เลย โอ้ยพี่น้อง ไกลเลยเอาปลด ทีมงาน นักล่าสายอีสาน นะ วันนี้ก็ประสบผลสำเร็จอยู่ครับนักล่าสายอีสานแต่เฮา เกี่ยวตรงปาก โอ้แสดงว่า มันถือเบ็ดเขาเจ้าอยู่เด้นี่ มันถือ มันถือเบ็ดเขาเจ้าอยู่ เอาครับ มันนี่ก็ การตกปลาหน้าดินตกปลาใหญ่ตกปลาหนังนะครับเนาะกับสูตรเหยื่อที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง เลือกลอกเลียนแบบ ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดนะครับเนาะ มันนี่ก็เดินทางมา2ชุดอีกชุดหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้าม มันนี่ผมก็มาคู่กันกับ คุณพี่ช่างติ่ง นะครับ <laughs> เพิ่นออกกำลัง หลาย <laughs> โอเคครับ